อี พี หกร้อยแปดสิบเก้า ศาลพิพากษาว่าจำเลยเป็นกำนัน และเป็นประธานกรรมการ สภาตำบล ได้อนุญาตให้ผู้รับเหมาขุดดินจากถนนเดิม ทำให้ผู้รับเหมาไม่ต้องซื้อที่ดินจากที่อื่นมาถมถนน แล้วจำเลยเบิกจ่ายเงินค่าทำถนนให้ครบจำนวน เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ฐาน เป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าหกหกหกทับสองพันห้าร้อยสามสิบสาม พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี โจทก์นายรอริง จำเลย คดีนี้ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยซึ่งเป็นกำนันตำบล พิระราชและเป็นประธานกรรมการสภาตำบล พิมลราช อำเภอ บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ดูแลรักษาทรัพย์สินของทางราชการ โดยทุจริต ยอมให้นายเชิงชายกิตติวิวัฒน์พงศ์ ทำการขุดถนนริมคลอง พระพิมลอันเป็นทรัพย์สินของทางราชการซึ่งจำเลยมีหน้าที่ดูแลรักษา และจำเลยกับพวก ได้เบิกจ่ายเงินของทางราชการ ซื้อดิน ที่นายเชิงชายขุดดังกล่าวมาทำถนน ในโครงการสร้างงานในชนบทสายอื่น ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จำคุก หก ปี ลดโทษให้หนึ่งในสาม คงจำคุก สี่ ปี จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำเลยฎีกา โดยผู้พิพากษา โดย จำเลยฎีกาโดยผู้พิพากษาซึ่งลงชื่อในคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ขณะเกิดเหตุจำเลยเป็นกำนัน และประธานกรรมการสภาตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี จำเลย ได้ว่าจ้างนายเชิงชายกิตติวิวัฒน์พงศ์เป็นผู้รับเหมาทำถนนตามที่สภาตำบลได้รับอนุมัติเงินงบประมาณสร้างงานในชนบท และจำเลยได้อนุญาตให้นายเชิงชายขุดดินจากข้างถนน ดินเดิมริมคลองพระพิมลซึ่งเป็นถนนที่สภาตำบลพิมลราช สร้างขึ้นตามโครงการสร้างงานในชนบทปีก่อนๆมาทำถนนใหม่ โดยไม่ได้มีการซื้อที่ดินจากที่อื่นตามงบประมาณที่ได้รับมา และจำเลยยังปล่อยให้นายเชิงชายขุดดินจากข้างถนนเดิมขึ้นมาถมเท่านั้น ไม่ได้ซื้อที่ดินจากที่อื่นมาถมถนนที่ขอยืมเดินไป แม้นการประชุมสภาตำบลจะได้ลงมติให้นายเชิงชายขอยืมที่ดินได้ก็ตาม แต่นายเชิงชายก็จะต้องซื้อดินจากที่อื่นมาถมถนนตามเดิมด้วย การที่นายเชิงชายใช้ดินถนนเดิมมาทำถนนใหม่ และขุดดินข้างถนนเดิมมาถมถนนเดิมแทนเช่นนี้ ทำให้นายเชิงชายไม่ต้องซื้อที่ดินจากที่อื่นมาทำถนนใหม่ตามสัญญา แต่จำเลยกลับเบิกจ่ายเงินค่าทำถนนให้นายเชิงชายไปจนครบจำนวนตามสัญญา แสดงให้เห็นว่าจำเลยมีเจตนาให้นายเชิงชายได้รับประโยชน์จากการขุดดินถนนเดิมไปทำถนนที่รับเหมา จึงเป็นการแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น จำเลยจะอ้างมติที่ประชุมของสภาตำบลที่อนุญาตให้ยืมดินได้ และอนุญาตจ่ายเงินให้นายเชิงชายได้นั้นมาปัดความรับผิดของจำเลย ในฐานะประธานกรรมการสภาตำบลมีหน้าที่ดูแลรักษาทรัพย์สินของตำบล และเงินของทางราชการไม่ได้พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน มีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้นเสีย ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาท